สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะพามาดู เอ่อเกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับที่เอาไว้วัดค่าไฟต่างๆนะครับ อันนี้ผมซื้อมาสามตัวนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าตัวไหนมันใช้ยังไงอะไรเงี้ยครับแต่ทีนี้มันมาครบแล้ว ผมก็ลองใช้ดูแล้ววันนี้เลยมา เอ่อพามาดูกันดีกว่านะครับว่าเวลาจะซื้ออุปกรณ์ชนิดนี้ เราจะซื้อแบบไหนดีนะครับเอาแบบอธิบายแบบง่ายๆนะครับ โดยส่วนตัวนะครับผมซื้อ USB Tester นะครับ ชื่อของอุปกรณ์นี้ โดยส่วนตัวผมซื้อมาเพื่อใช้วัดค่าแบตเตอรี่เท่านั้นนะครับ จริงๆจริงๆอุปกรณ์นี้มันสามารถทำได้เยอะกว่านั้นนะครับ ใช้วัดค่าพวก เกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือพวกสาย สายชาร์จสายไฟอะไร เยอะนะครับแต่ แต่วันนี้นะครับก็คือ เราเน้นไปที่การ วัด แอมป์ของคือความจุนั่นเองนะครับ ของ power bank แบตสำรองนะครับอืม ก็เลย เรื่องที่จะวัดอย่างอื่นผมก็ข้ามไปแล้วกันนะครับเพราะว่าเอาเด่นๆคือซื้อมาเพื่อใช้กับ วัดเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับอ่ะ ตอนแรกก็มันก็มีขายในไทยเยอะนะครับราคาก็หลายอย่างหลายแบบแต่ทีเนี้ย การแสดงผลหรือการ ออปชันของมันเนี่ยมันมันมี บางตัวมันก็ไม่เหมือนกันนะครับอยู่ที่ราคาด้วย อันนี้ผมสั่งจากนอกมาตัวนี้นะครับ ตัวนี้สั่งจากไทยคู่เลยอ่า เดี๋ยวเรามาดูหน้าจอกันนะครับ อันนี้ หนึ่งร้อยบาท ส่วนตัวนี้นะครับ ประมาณ แปดสิบนะครับ ส่วนตัวนี้ สี่สิบห้าบาทนะครับ เอามาดูทีละตัวกันนะครับ ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเลือกซื้อแบบไหนดีนะครับ มาดูที่ตัวแรกนะครับขออนุญาตตะแคง ตัวแรก เป็นยี่ห้อ สีดำนะครับเป็นยี่ห้อนี้นะครับ ตัวที่สองก็เป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับอ่าน อ่าน ไม่ออกนะครับผม K E V E I S I อ่ะ K V C อะไรอย่างเงี้ยอ่ะโอเคขออภัยด้วยกันสะกดเอาเองนะครับ ตัวนี้นะครับมันก็จะมีบอกค่าแค่ สองแบบนะครับนี่ก็คือจะมีตัวเลขแค่สองบรรทัดนะครับ แต่มีตัว out USB out สองด้าน อ่าก็คือสามารถวัดได้สองอุปกรณ์ หรือสองเครื่องนั่นเองนะครับแต่ตัวนี้นะครับจะใช้วัดค่าแอมป์ ของแบตเตอรี่ไม่ได้นะครับ เพราะมันมีแค่ มันมีแค่สองตัวนะครับนี่ก็คือ A A นี่ย่อมาจาก อ่า เขาเรียกว่าโอห์มหรือเปล่านะครับ ก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ ส่วนบรรทัดที่สองนะครับ สีฟ้าสีฟ้าฟ้านะครับ จะเขียนเป็นว่า V V ก็คือโวลต์นะครับ คือแรงดัน แรงดันของไฟฟ้านะครับ แรงดันเนี่ยตัวเนี้ยครับ ที่เข้ามาในอุปกรณ์นี้นะครับ ก็คือ ห้า โวลต์ก็ปกตินะครับ ตัวนี้ก็อ่านได้ ห้า โวลต์ ตัวนี้ก็ ห้า โวลต์ ประมาณนี้นะครับ คือวัดโวลต์นั่นเองนะครับ ตัว V เนี่ย อ่ะ มันก็มีแค่สอง สองอย่างนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ทำให้เราไม่สามารถวัด แอมป์ได้นะครับ ถ้าเป็นแอมป์นะครับก็จะ มีตัวย่อเป็น เอ่อ เอ็ม เอ เอช นะครับ มันจะเป็นตัวย่อ เอ็ม เอ เอช จะไม่ใช่ A ตัวเดียวแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นวัตต์ ก็จะเป็น ตัว W นะครับ อ่า ตัวนี้ผ่านไปนะครับ ก็ ส่วนมากใช้เพื่อวัดโวลต์กับวัด โอห์มเท่านั้นนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเนี่ยก็ดูดีๆนะครับ ถ้ามันมีสองบรรทัด นะเรามาเราดู ตัวนี้ ตัวนี้รูปร่าง แปลกนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาจะไม่ได้ต่อตรงกับ อะแดปเตอร์นะครับ เขาจะมีสาย แยกต่อออกมา แล้วก็ตัวนี้ พิเศษ ก็คือมันออกได้อีกสองทางนะครับ เป็น นี่นะครับ เป็นไมโครนะครับ ยู เอส บี นะครับ ก็ออกตรงนี้ก็ได้ เป็น ยู เอส บี ออกก็ได้นะครับ อ่า อันนี้นะครับ อันนี้มีสี่อย่างนะครับ ก็มีโวลต์ มีโอห์ม แล้วก็ แอมป์นะครับ อ่า บอกมิลลิแอมป์ก็คือแอมป์เนี่ยก็คือ อ่า บอกจำนวน อ่ากระแสไฟฟ้านะครับ อ่า ที่ผ่านอุปกรณ์เนี้ยไปนะครับ ที่ผ่านไปเพื่อมาเข้าตัวเนี้ย ตัวเนี้ยนะครับ นี่คือตรงนี้ ก็จะบอกจำนวน แต่ตัวนี้นะครับ มีเลขหลักอยู่แค่ สี่หลักนะครับ ก็ น่าจะใช่นะครับ สี่หลัก ใช่ครับ เพราะว่ามีสี่หลัก ก็สามารถวัดแอมป์ได้แค่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แอมป์นะครับ สำหรับตัวนี้ ก็คือเลขมันมีแค่สี่หลัก มันก็สูงสุดอยู่ที่เลขเก้านะครับ ก็ไม่สามารถวัดแอมป์แบตเตอรี่ที่มี มิลลิแอมป์สูงถึงหลักหมื่นนะครับ มาส่วน A นี่คือโอห์ม ส่วนศูนย์นี่ไม่ได้ไม่ได้บอกอะไรนะครับ ไม่มีก็คือไม่ได้บอก อันนี้ให้ผมเดาก็น่าน่าจะเป็น T นะครับ T ที่ย่อมาจาก ภาษาอังกฤษอะไรไม่รู้ครับ เป็นตัวย่อแต่ว่ารู้ว่ามันคือวัดอุณหภูมินะครับ นี่ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้สั่งจากนอกครับ มาเรามาดูตัว ตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือตัวนี้ อ่า ตัวนี้ ออกได้ ตัวเดียวนะครับ ออกได้ข้างเดียว นี่นะฮะ ตัวนี้ก็ราคาไม่ถึงร้อยครับ แปดสิบห้าบาท อ่า ที่ผมลืมบอกไปนะครับ ทุกตัวนะครับ จะมีปุ่ม reset reset ตรงเนี้ย คือจะคือ reset อันนี้ reset ค่าไว้แล้วนะครับ ศูนย์ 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 แต่ตัวเนี้ย ตัวนี้ยังนะครับ คราวก่อนก็คือ อ่า ใช้วัด แอมป์แบตเตอรี่เนี่ยไปประมาณ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นะครับจำนวนแอมป์ที่ไหลผ่าน อ่า ตัวนี้ยังไม่ได้ reset ถ้าเรา reset มันก็จะเป็นแบบนี้ เราก็กดค้างนะครับ reset ได้ ต้อง reset ได้ทุกตัวนะครับ อ่ะ นี่นะฮะ โอเค ส่วนตัวโวลต์เนี่ย ไม่จำเป็นต้อง reset นะครับ เพราะว่ามันจะขึ้นอัตโนมัติเลยนะครับ ตัวนี้ดียังไงนะครับ แตกต่างจากตัวเมื่อกี้ ก็คือ มี หลัก วัดมิลลิแอมถึงห้าหลักนะครับ ก็คือหลักหมื่น พูดง่ายๆคือตัวนี้วัดได้ถึง เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มิลลิแอมนะครับ ที่กระแสไฟฟ้าจะผ่าน แล้วเครื่องนี้อ่านค่าได้นะครับ อ่า สมมุตินะครับ เราวัด ที่ แบตเตอรี่เรามี หนึ่งแสนห้าหมื่น มิลลิแอมเราก็พอถึง เก้าสิบเก้า เก้าจุดเก้าเก้า อะไรเนี่ย เราก็ reset ใหม่ แล้วก็ แล้วก็เสียบเข้าไปต่อเนื่องเลยนะครับ แล้วเราก็บวก บวกไป จาก บวก เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อ่ะ เอาง่ายๆนะครับ ถ้าแบต มีจำนวน แสนขึ้นไปนะครับ อ่า ตัวนี้ ก็ ดีครับ ตัวนี้มี บอกโวลต์ บอกโอห์ม แล้วก็บอก อุณหภูมินะครับ แล้วก็มิลลิแอมตัวนี้ ถือว่าครบนะครับ ราคา ก็ ถือว่าน่ารักนะครับ มา ก็ให้เลือกเป็นแบบนี้นะครับ ให้ฟังก์ชันมันครบ ก็จะมี เอ่ออีกรุ่นหนึ่งนะครับ มันจะมีหกบรรทัด แต่ราคานะครับ ก็ค่อนข้างสูงนะครับ สามสี่ร้อย มันจะมีหลายรุ่นมาก แล้วก็ มันก็อยู่ที่ราคานะครับ บางตัวนี่เป็นรูปกากบาทนะครับ แล้วก็มีจอ จอสี แอล ซี ดี อ่า อันนี้เราเน้นแค่วัด เอ่อ power bank นะครับ เราก็เลือก ลองเลือกใช้ดูนะครับ สามแบบนี้ ผมว่ามันถูกนะครับ แล้วก็ใช้ได้จริงนะครับนี่ ตัวนี้ก็ไปนะครับ ก็ชาร์จตัวนี้อยู่ แต่ตัวเนี้ยมันไม่ได้บอกนะครับ อืม มันไม่ได้บอกกระแสไฟฟ้าที่มันไหลผ่าน อ่า ไม่มีค่าวัดนะครับ ก็ ตัวนี้ก็น่าจะตัด ไปได้เลยนะครับนี่ เพราะว่าราคามันก็ใกล้เคียงกับ ตัวนั้นยี่ห้อเดียวกันก็จริงนะครับ อ่า ก็ลองหาดูนะครับใน เว็บ Lazada Shopee มีนะครับ ของในไทย ถ้าเป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับ ของในไทยจะแพง แต่ของที่ต่างประเทศ ถ้าเป็นรุ่นเดียวกันเนี่ยจะถูก แต่ว่าเราก็ต้อง รอนานหน่อยนะครับ ก็ประมาณ เจ็ด วันถึง สิบ วัน ถ้าของในไทยก็ไม่เกิน สาม วันนะครับ ราคาก็จะสูงกว่ากัน ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าเป็นส่วนตัวผมนะผมแนะนำตัวนี้นะครับ ใช้ดี อ่าแล้วก็ไม่ร้อนด้วยนะครับ อืม เอาละครับ แล้วก็มาพูดถึง USB Tester กันแบบง่ายๆ เท่านี้แล้วกัน เพราะว่าอุปกรณ์ตัวนี้ มันค่อนข้างลึกนะครับ ถ้านำไปใช้ กับ การวัดแบบชนิดอื่นๆนะครับ อันนี้เราวัด ให้ดูว่าเราวัดแค่มิลลิแอมเท่านั้นนะครับ ใครก็ไปหาดูนะครับ คลิปนี้ก็ทำเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับ USB Tester ราคาถูก สวัสดีครับ